สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ครับ วันนี้ขอนำพาพี่น้องเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาของพี่น้องชาวบ้านยางด่อ หมู่ที่ 4 ตำบลเทอดไทย อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้เตรียมพื้นที่ในการทำบุญกฐินนะครับ กฐินเป็นกฐินสามัคคีนะครับ ทอดถวายที่วัดป่าโนนสวรรค์ เตรียมพื้นที่เส้นทางในการแห่องค์กฐินไปทอดถวายนะครับ มื้อนี้ก็มีพี่น้องจิตอาสานะครับ เป็นคุ้ม ที่เห็นอยู่นี่เป็นคุ้มของคุ้มโนนสวรรค์นะครับ เป็นทางออกไปวัดป่าโนนสวรรค์ แล้วก็มีพี่น้องอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ทางในบ้านก็เฮ็ดเป็นส่วนเป็นส่วนไปนะครับ มื้อนี้หลังจากที่วางเครื่องนะครับ ผมมีโอกาสลงคลิปให้พี่น้องได้รับชม อันนี้ก็สร้างหนังครับนี่ อบต. สร้างหนัง ส่วนที่มันแห้งก็จูดไปนำแน่ล่ะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วก็บ่อยากจูดหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นมลพิษ แต่ก็บ่มีปัญหาครับ กองสองกอง ดูเส้นทางด้วยครับ ดูเส้นทางด้วย มันมองไม่เห็น สุริยา สุริยา มันมีท่อน้ำอยู่เด้อ ตรงนั้นน่ะ ตรงนี้เป็นที่สาธารณะครับ นี่ ตรงนี้ซื้อใหม่นะครับ พี่น้อง ใช้เงินตลาดประชารัฐบ้านยางด่อนะครับ ซื้อ 140,000 บาทนะครับ ที่ประมาณ 60 ตารางวา เอาไว้เป็นที่สาธารณะเพื่อเฮ็ดศาลานะครับ เก็บของเก็บ เป็นศาลาประชาคม นี่ท่านผู้ใหญ่บ้านครับ นี่ยิ้มอย่างเดียว <laughs> นี่ป๋าไล่ ป๋าไล่ <laughs> ป๋าไล่ควายงาม พี่น้องก็เอา เพิ่นเอาหญ้านำอยู่ครับนี่ เพราะว่าเราเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นะครับ พี่น้องชาวบ้านยางด่อเฮาจะเฮ็ดกิจกรรมจิตอาสาแบบนี้นะครับ บางครั้งก็เป็นหน่วยงานราชการลงพื้นที่มา หน่วยงานราชการก็ลงมา ส่วนหลายจะอยู่ที่ตลาดประชารัฐนะครับ มาล้างตลาด อันนี้เป็นกิจกรรมของหมู่บ้านนะครับเฮ็ดขึ้นเป็นประจำ เดือนละ 2-3 เทื่ออยู่ครับหน้าฝนเนี่ยเฮ็ดดูเฮ็ดบ่อยนะครับหน้าฝน ช่วงนี้จะเข้าหน้าหนาวหน้าแล้งแล้วครับ เดือนละครั้งนะครับ เพราะว่ามันหญ้ามันบ่ค่อยเกิด แต่หน้าฝนน่ะเดือนละ 2-3 ครั้งนะครับ เอาพักไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวตามต่อครับ เอาต่อครับพี่น้อง
โอ้คนหลายคนหลาย หลายครับคนหลาย
สามเครื่องครับเนี่ย ฝั่งนี้สามเครื่อง ในบ้านอีก ตาใจนี่บุกอย่างเดียวเนาะตาใจ นี่แหละครับหมู่บ้านจะเฮ็ดไปถึงตรงป้ายที่พี่น้องแล้วเห็นอยู่นะครับ ลงไปอีกประมาณ100 เมตรนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งจากป้ายขึ้นไป ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเทอดไทยนะครับเพิ่น ตัดมาให้ มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ชุมชนบ้านยางดอก็สานต่อไปนะครับ นี่ครับที่พี่น้องเลี้ยวเห็นอยู่นี่นี่วัดป่าโนนสวรรค์ครับนี่ ลงจากนี่ไป100 เมตรเท่ากับเลี้ยวขวาลงไปนะครับ เห็นองค์เจดีย์พระพุทธเจ้าหาพระองค์นะครับอยู่หลังป่ายุค่า ด้านหน้าจะเป็นโบสถ์นะครับอุโบสถ บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนต่อหน้าหนาวอากาศดีนะครับ เขาก็กำลัง ถอก กำลังจะสุกนะครับกำลังจะเหลือง อีกจัก อาทิตย์กว่าๆก็จะนั่นแหละครับจะทำการเกี่ยว หลังบุญกฐินเนี่ยจะลงเกี่ยวเข่าครับ เอา บาดนี้ผมจะ เปลี่ยนเครื่องจากคุณใจแล้วครับ ขอจบไปแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยว เปลี่ยนคนตัดหญ้าครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ